สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็เป็นคลิปในเกม 9 อิมอีกครั้งแล้วนะครับ โดยที่ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตามคำขอของเพื่อนๆในช่องคอมเมนต์ให้ช่วยสอนวิธีการทำ quest ค่าย 6 ให้หน่อยนะครับ ค่าย 6 ก็คือ ค่ายยุทธจักรนะครับ จะมีชื่อว่า ค่ายกลกลับศูนย์นะครับ จุดรับ quest จะอยู่ในเมืองลั่วหยางนี่เองนะครับ ก็คือ ที่ผมยืนอยู่ณตอนนี้ ตำแหน่งในตัวเมืองก็จะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ พิกัดก็คือ NPC คนนี้นะครับ มีชื่อว่า สือฮูหยิน พิกัดก็ 1075751 อันนี้คือพิกัดที่ถูกต้องนะครับ เราก็มาคุยรับ quest กับ NPC คนนี้นะครับ เราก็เลือกรับ quest ไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ quest ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มวิ่ง quest เลยครับ สำหรับ quest ค่ายกลอันนี้ก็จะสามารถมารับได้ตั้งแต่ปานเรา ปานสำนักตอนเลเวล 20 นะครับ ขออภัยครับ มารับได้ตอนเราเรียนปาน 1 แล้วก็อัพขั้นได้จนถึงขั้นที่ 20 ก็จะสามารถมารับ quest นี้ได้แล้วนะครับ เงื่อนไขก็มีแค่นี้นะครับ ข้อแนะนำในการทำ quest ก็ให้มีม้าหรือไม่ก็ตัวน้ำทิพย์ขี่พายุนะครับ แล้วก็คุย quest กันต่อครับณตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราต้องต่อสู้แล้วนะครับ ก็สู้กับ NPC คนนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครมาตอนปราณน้อยๆ ก็แนะนำให้เตรียมพวกไอเทมช่วยชีวิตไปด้วยนะครับ ก็จะได้ช่วยให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น ก็อย่างพวกยาประลองต่างๆ ก็เตรียมมาไว้ก็ดีนะครับ ตอนนี้ผมมาตอนที่ผมปาน1เลเวล36จึงรู้สึกว่าสู้ได้ง่ายกว่านะครับถ้าเกิดว่าเรามาตั้งแต่ปานเลเวล20หรือปานขั้น20ก็อาจจะสู้ยากกว่านี้นะครับ เราก็กลับไปหา ซื้อฮูหยินกันครับ แล้วก็มาส่งข่าวครับ ทีนี้ quest ก็จะให้เราเก็บรวบรวมจดหมาย8ฉบับนะครับ จดหมายก็อยู่ที่ชั้น2นี้ครับเราก็ขึ้นมาเก็บจดหมายได้เลยครับ เราเก็บจดหมายครบแล้วเราก็กลับไปส่ง quest ที่ซื้อฮูหยินที่ชั้นล่างเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ skill ของตัว ค่ายกลมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัวกลางค่ายนะครับ เราก็วิ่ง quest กันต่อครับ สำหรับค่ายกลนี้ก็จะไปจบที่เราต้องเข้าดันเมฆเขียวนะครับ แล้วก็มาคุยกับ NPC คนนี้นะครับ ทีนี้ก็เขาจะให้เราเข้าไปที่ทางไปเมฆเขียวแล้วครับ พอเราเข้าไปในตัว ด่านป้อมเมฆเขียวเราก็ว่าไปหา NPC คนนี้นะครับจะมีชื่อบอกอยู่ จุ้ยซิวเซิงแล้วก็จะมีพิกัดบอกอยู่ด้วยนะครับ ส่วนด่านเมฆเขียวก็อยู่ตรงนี้เองครับ อ๋อขออภัยครับตัว NPC อยู่หน้าดันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราได้เข้าดันแน่ๆครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวค่ายมาแล้วนะครับแล้วก็ ตัว skill นะครับ skill ปล่อยเสือเข้าป่าก็จะมี damage อยู่ที่310นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเดิน quest ต่อเดี๋ยวต้องลองเดินดูนะครับไม่รู้ว่า ตัว ป้อมแม่เขียวเปิดให้เราเข้าแล้วหรือยังนะตอนนี้นะครับ สรุปว่าป้อมแม่เขียวก็ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ quest ก็จะค้างอยู่แบบนี้วิธีการเช็คก็ไม่ยากนะครับเดินมาที่หน้าดันนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาตรงนี้พอเรากดคลิกเข้ามาก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับพอคลิกปุ๊บ ระบบก็จะระบุว่าจะเปิดตอนที่ 9 อิมปาน2นะครับดังนั้นแล้ว quest ก็จะค้างอยู่แบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยไปครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ skill ของตัวค่ายกลกลับศูนย์กันสักเล็กน้อยนะครับการกางค่ายกลก็ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีการผูกขาค่ายด้วยนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าผูกขาค่ายไม่แน่ใจว่าจะเป็นตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าจะมีอยู่หนึ่งตำแหน่งที่จะต้องผูกขาค่ายกับคนกลางนะครับก็จะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของค่ายกล กับศูนย์กับค่าย3ที่เรามีตั้งแต่ต้นเกมกันดีกว่าครับ ข้อดีของค่ายกลกับศูนย์ก็ขออภัยครับถูกแล้วครับข้อดีของค่ายกลกับศูนย์ก็คือตัว damage skill ปล่อยเสือเข้าถ้ำจะแรงกว่าตัว skill ของค่าย3นะครับ skill ค่าย3 damage แค่180แล้วก็บวกตัว damage อีกเล็กน้อยนะครับส่วนตัวค่ายกล ส่วนตัว skill ปล่อยเสือเข้าถ้ำของค่ายกลกลับศูนย์อันนี้นะครับ damage อยู่ที่310ซึ่งจะแรงกว่าครับแต่ว่าค่ายกลกลับศูนย์ก็จะมีข้อเสียอยู่2ข้อครับข้อแรกก็คือในช่วงเวลาเรากางค่ายนั้นเราจะต้องใช้ผู้เล่นเข้าค่ายทั้งหมด6คนนะครับกว่าจะเข้าค่ายเรียบร้อยแล้วบางทีอาจจะเสียเวลาไปบ้างเพราะว่าบางครั้งบางคราวผู้เล่นก็อาจจะไม่พร้อมในการเข้าค่ายครับตรงส่วนนี้ก็ต้องนัดแนะกันดีๆให้ก่อนกางค่ายแล้วก็เวลาเราจะไปตีบอสนั้นก็จะต้องกางค่ายก่อนที่จะไปเปิดบอสนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆคือเราจะต้องเสียเวลาพอสมควรนะครับทีนี้ข้อเสียอีกหนึ่งข้อก็คือการกางค่ายกล กลับศูนย์อันนี้ใช้ผู้เล่นถึง6คนนะครับจะมากกว่าค่าย3นะครับดังนั้นแล้วในระยะยาวนั้นค่าย3จะมีประโยชน์กว่าค่าย6ก็เพราะว่าค่าย3นั้นถ้าเกิดว่า คนกลางค่ายเป็นผู้เล่นหมากล้อมมี buff นะครับ ก็จะสามารถกางได้ 2 ค่ายก็จะมี 2 buff นะครับ2 buff นั้นก็จะเป็น buff พวกเพิ่ม damage พวกเพิ่มอัตรา cri จะเป็นประโยชน์มากกว่าการกาง6ค่าย6นะครับ เพราะว่าค่าย6ก็จะมี buff จากหมากล้อมแค่หมาก buff เดียวนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วระยะยาวค่าย 6 จะไปรองค่าย 3 แน่ๆครับ แต่ว่าในช่วงนี้ค่าย 6 ก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าตัว skill นั้นแรงกว่าค่าย 3 นั่นเองครับ อันนี้ก็คือข้อเปรียบเทียบระหว่างค่าย 6 แล้วก็ค่าย 3 นะครับ สรุปการเดิน quest รวมๆแล้วก็ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ใช้เวลาไม่เยอะ แล้วก็ได้ตัวค่ายกลมาใช้งานแล้วครับ ส่วน quest ที่ค้างอยู่เราก็ ซ่อนไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอน ตัวดันแม่เขียวเปิดเราค่อยมาทำ quest ที่หลังก็ได้ครับ วิธีการซ่อนก็กดติดตามตรงส่วนนี้ครับ ด้านหน้าก็จะไม่มีรูปสัญลักษณ์สีแดงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าปิดแบบนี้ก็ซ่อน quest ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ไม่ รู้สึกว่าขวางตรงตำแหน่งนี้ไปซะเยอะเกินไปนะครับ การซ่อน quest ก็ทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้คงขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดิมนะครับ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลามีข้อมูลมากพอเดี๋ยวผมก็มาทำคลิปให้ดูครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ